หอมมากเลยจ้า สุกแล้วสุกแล้ว ตำใบยะนางให้ละเอียด เปิดแฟลชด้วยจ้ะ หั่นบวบใส่แกงหน่อไม้ แซ่บๆเลยนะวันนี้ ผักขะแยง หอมมากเลย เตรียมเครื่องแกงหน่อไม้จ้ะ มีเห็ดค่ะ2ชนิด วันนี้ใส่ผักกระแยง บวบ แล้วก็มีหอยจุ๊บ หน่อไม้ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้า โขลกพริกให้ละเอียดนะจ๊ะ กับเกลือเข้ากัน หลังจากใส่พริกใส่น้ำยะนางลงไปแล้ว เราก็ใส่หน่อไม้ที่ต้มลงไปค่ะ ใส่อันที่สุกยากลงไปนะคะ หอยจุ๊บ ใส่ซูมๆหน่อยจ้า แล้วก็บวบลงไปเลย เต็มหม้อแล้ว แล้วก็ตามด้วยเห็ดเลย เห็ด โอเค แม่คนแป๊บ ซูมๆจ้าเธอ เราใช้หม้อเล็กไปไหม สงสัยจะเล็กไป
เปลี่ยนหม้อ
ไม่เปลี่ยนหรอก ผงรสดีจ้ะลงไป เพิ่มความอร่อย แล้วก็มีอันนี้นะแม่ ทั้งรสดีทั้งผงนัว ผงนัว เอา ปลาร้า 2 ทัพพี โอเค รอเดือดแล้วก็รอชิมรสจ้า สรุปไม่รู้แกงหน่อไม้หรือแกงเห็ดหรือแกงบวบกันแน่ก็ไม่รู้ หน่อไม้มีนิดนึง สุดท้ายผักกระแยงค่ะ เพิ่มความหอมหอม สุกแล้วค่ะ